แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวพุทธศาสนิกชนแห่ขอพรพระอุปคุต พระศิวลี และพระสังกัจจายน์ที่วัดสำเภาหลังให้โชคชาวบ้านค่ะ โดยตั้งแต่เช้าวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ที่วัดสำเภาหมู่ที่ 1 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาที่วัดสำเภาไม่ขาดสาย เพื่อมาขอพรพระอุปคุต พระสังกัจจายน์และพระศิวลีค่ะ โดยเมื่อวานนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พระมหาสิทธิพร สุเมธโส เจ้าอาวาสวัดสำเภาพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร คณะศรัทธาและพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมทำบุญสร้างพระศิวลี พระสังกัจจายน์และพระอุปคุต สามพระอรหันต์บันดาลโชคและร่วมพิธีเบิกเนตร เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ ถวายเป็นสังฆบูชาไว้ในพระพุทธศาสนา โดยมีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดบ้านสำเภามากราบไหว้ขอโชคขอลาภโดยงวดที่ผ่านมาแม่ค้าตลาดสดบ้านสำเภามาขอโชค ได้เงินแสนกว่าบาท ในการประกอบพิธีในวันนี้มีนายพรหมาคำแปน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหมืองหม้อ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ดร.วัฒนศิริรัตน์กันตยานมุนี สำนักเทพจันทรคุปต์เป็นประธานจุดเทียนเจริญพุทธมนต์โดยทางวัดสำเภาได้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพต้นบุญ ร้อยเอกธีรวัฒน์คุณรุ้งวลัยแพรศิลป์พร้อมด้วยครอบครัวเป็นเจ้าภาพถวายพระศิวลีปางจกบาท คุณแม่แก้วลูนศรีทัน คุณแม่จันดีแพรศิลป์คุณธรวรัตน์คุณวรกัญญาสุดสาย คุณบุญคุณศรีทัน พร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้อง เป็นเจ้าภาพถวายพระศิวลีปางธุดงค์พ่อสุวิทย์ คุณแม่บุญเรือน คุณสยามรัตน์ คุณนงนุช คุณสุวรมัน สุขันธมาน พร้อมด้วยญาติพี่น้องเป็นเจ้าภาพถวายพระสังกัจจายน์ ร้อยตรีบุญฤทธิ์ ผู้ใหญ่เครือวันปัญญาวัย นางสาวสุภการ นางสาวนภัสปัญญาวัย คุณแม่แสงเวียนจุมพิษ พร้อมด้วยญาติพี่น้องและศรัทธาวัดสำเภาเป็นเจ้าภาพถวายพระอุปคุต คุณศรี คุณศศิธร คุณพานุวิทย์ไหลทุ่ง พ่อค้ารับออเดอร์อาหารตลาดสดบ้านสำเภา พร้อมด้วยญาติพี่น้องรับเป็นเจ้าภาพถวายฉัตรพระศิวลี แม่แก้วกรุณา ครอบครัวคุณเสริมวิทย์กรุณา ซึ่งเป็นช่างต่อปั้นพระลำพูน พร้อมด้วยญาติพี่น้อง เป็นเจ้าภาพถวายเนตรพระศิวลี อุณาโลมประดับองค์พระศิวลีปางจกบาทและปางธุดงค์ในพิธีเบิกเนตรพระศิวลี พระสังกัจจายน์และพระอุปคุต สามพระอรหันต์บันดาลโชค ขอบุญกุศลจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ ได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อายุมั่นยืนยาว เจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ลำบาก มีกินมีใช้ เงินทองไหลมาเทมา คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการทุกท่านค่ะ
วิรุณิสันตามิปันทิติลา ยัมปะติโปอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กรณียมัตถกุสเลนะยังตังสันตังปะทังอภิ
วังตวัง โหหิตยาตุสยมังคะเลปราจิตปันนังเกติเต ทะเล
เลอภิเสเก
อภิเส ก
สัพ
สัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคาตัง
ปิสุนาคาตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยกัมพระปัจจาริสุกตาขินัง
สุปปาตังสุโห ติตังสุขโนสุมโหโต ตสุเยตังพรัม ปทากินังกายกรรมังวาจากรรมาปทากินัง
กัมมังวาจากัมมังปทาขิ
มโนกรรมาปณิเทเตปทากินาปทากินานิกัตต
ก็ว่าครับ ของเราจะได้ว่าส่งสัญญาณ
ตวานรกาตาเท
วา ตาเทปทากิเนสยันโต
ป ภวันตุเตยังกิจิรัตนังโลเกวิชติวิเวตังพุทธุรัตนังสังฆสัมมังนันติตัสมาสุติภวันตุ อาจจะนิทุขาพยปตาจะนิพยาสุขปตาจะนิสุขาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญาปาลานิเอตัมปิ ตานังปานิดังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ งาติกามิโนโคตมัสสะสานามิเตปฏิปตาอมตังมิไกหาลัตตาโมทานิพุติงปุญชามานาอิตัมปิสังเกลัตตานังปานิตังเอเตนะ สุวัติโหตุปุรานังนาวังนัตติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวะสมิเตกินาปิจาวิรุณิจันทานิปันติตินายถายัมปานิโปอิตัมปิสังเกลัตตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
สัพพะโลกวินิมุตโตสัพพะสัน
ตปวัชิโตสัพพะเวระ
เจมะเปลมติกันโตยถาติโพธนิพุโต
ตวังวิสโย หิปยาตุสยมังคะเลอปราจิตปันลังเก พระวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโต อติสุนาคาตังสุมังคลังสุปทาตังสุโหติตังสุขโน โสตสุยิตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
วาจากรรมัง
ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเทเตปทา ปทากินานิก
ตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโดสุโมโหโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวนาลาภันตเตปทักขิเนวัตละโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเน โหหิสหสัพเพหิยติปิสาทาลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลกาสุขิตาหิสหสัพเพหิยติปิสาทาลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลกาสุขิตาพุทธสหสัพเพหิยติปิสัพพะโตพุทธรัตนังโอสัตตังพุทธมังวัฏ พุทธเตเชนะสุทินานะสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาอุปัสสะเม สังฆโตธรรมรัตนังโอสัตตังพุทธมังวลังปริลาอุปัสสะมะธรรมเตเชนะสุทินานะสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาอุปัสสะเมตุเตสังฆโตสังฆรัตนังโอสัตตังพุทธมังวลัง Tejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me
Sabbadhammānubhāvena
sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena
sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ
pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
Nakkhattayakkhabhūtānaṃ
pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
Hiriottappasampannā
sukkadhamma.